พี่ๆมาแล้วนะฮะรถที่หลายๆ คนตามหาหรือว่ารออยู่นี่จัดมาให้แล้วนะครับ NISSAN NAVARA NP 300 Black Edition Carnival นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2020.21 และที่สำคัญสีนี้ผมมั่นใจเลยว่าในย่านมีนบุรีไม่มีเต็นท์ไหนแน่นอนนะครับนะคันนี้ไมล์70,000กว่าโล ค่าตัวอยู่ที่ 389 นะครับ 389 รถสวยมากน็อตหน้าหลังเดิมๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำภายในนะฮะสภาพกริบเลยนะครับ สภาพกริบเลยนะฮะเป็นตัว King Cab นะ เป็นตัว King Cab นะครับ นี่มีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ ผ่อน 7 ใบเทาเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน 7 ใบเทาดูสภาพ ลักยงลักยิ้มไม่มีนะครับ มีกล้องถอยหลังฝาท้ายล็อกได้ด้วยนะฮะ ตัวรถคันนี้นะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอน push start พวงมาลัย multi cruise control เลขไมล์70,000นะครับ สนใจนะฮะ inbox มาได้เลยนะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ